ดูครับวันนี้จะได้อะไร ตื่นเช้า เช้าวันจันทร์ครับ นี่ของโปรดเขาเลย ไหนลูกอ่ะหยิบเอาหยิบเอาหยิบเอาสองแพ็ค เอาไป โอ้ไหวไหมนะ นะ นี่ของป๊าป๊าหนึ่ง เอาของป๊าป๊าก่อน อ่ะไป
ขอกินทุเรียนได้ไหม
เอาไปเอาไป
Thank you.
น่าจะโลดนั่นแตกว่ะเอามาให้ป้าป๊าหนึ่ง ไป ได้แล้วครับ